ชมฮะ เสียงปืนดังสนั่นนะครับเพราะว่าชุดลาดตระเวนเฉพาะกิจ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาและหน่วยเฉพาะกิจที่สาม กองร้อยทหารพรานที่สองหกศูนย์หนึ่งจู่โจมเข้าจับกุมชาวกัมพูชา บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากที่พบกับกลุ่มคนลักลอบเข้ามาตัดไม้ จึงได้มีการจัดกำลังเข้าไปตรวจสอบครับ ขณะที่เข้าไปจับกุมชาวกัมพูชานะครับกองกำลังคุ้มกันได้ใช้อาวุธปืนอาก้ายิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยครับ ทำให้ร้อยโทศิวเทพบุญล้อมถูกยิงบริเวณด้านหลังได้รับบาดเจ็บ และส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เบื้องต้นสามารถควบคุมชาวกัมพูชาได้หนึ่งคนนะครับพร้อมกับปืนอาก้าและเลื่อยยนต์ด้วยนะฮะ
จากการสอบปากคำชาวกัมพูชาปฏิเสธเป็นผู้ยิงทหารไทยนะคะโดยอ้างว่ามารับจ้างแบกไม้บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธใดๆแต่ว่าเบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามพรบป่าไม้พรบเลื่อยโซ่ยนต์และพรบตรวจคนเข้าเมืองด้วยค่ะ
จำได้ว่าหลายปีมาแล้วนะครับที่ห้วยศาลาริมชายแดนเนี่ยนะฮะ ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนของกรมอุทยานเนี่ย เขาลงพื้นที่ออกไปลาดตระเวนเป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างนี้นะฮะในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยทหารเขาก็จะมาสนธิกำลังที่จะออกไปลาดตระเวนตามริมชายแดน ป้องกันนะฮะว่ากลุ่มคนเนี่ยที่ว่าจะข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ว่าก็ไปพบเจอแล้วก็มีเบาะแสเนี่ยสำหรับขบวนการมอดไม้คือมาลอบๆตัดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ลาดตระเวนไปเรื่อยๆครับพอเจอเนี่ยต้องใช้เรื่องของความชำนาญในพื้นที่เรื่องของอ่าบางทีเนี่ยต้องวางแผนว่าจะเข้าไปตอนกลางคืนหรือบางทีเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าหมาทางหรือเปล่าหมาทางเนี่ยบางทีจะส่งเสียงมีการจุดประทัดบอกก่อนถ้าเกิดว่าจุดประทัดบอกก่อนโป้งอ่ะหนีไปทันละแต่ว่าครั้งนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่อยๆคืบคลานเข้าไปจนพบนะฮะจุดเกิดเหตุแล้วก็ ควบคุมตัวคนได้ที่ผ่านมาคือว่าทหารไม่ได้ถูกยิงบาดเจ็บแบบนี้นะฮะ อย่างมากก็คือเราจะได้เห็นในมีการปะทะกันเกิดขึ้น
ค่ะ
มีเสียงปืนดังสนั่นนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจยึดพื้นที่ไว้ได้อย่างนี้